สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ช่างเป็นคนตัวเล็กที่ขี้เหนียวจริงๆ แต่ทว่าเจ้าไม่สามารถตระหนี่ในการศึกษาได้ เจ้าจะไม่ก้าวหน้ามองย้อนกลับไปข้ายังต้องเตือนเขาอีกหรือว่าข้าเสนอราคาในการเรียนรู้ให้เขาแพงเกินไป ข้าควรจะลดราคาให้เขาหรือไม่ หลานเซียนยูไม่รู้ว่าหยางหยิงหมิงคิดจะเขียนอะไรในเวลานี้ เขารีบไปที่ห้องตีเหล็กของเขาอย่างรวดเร็ว เขาปิดประตูและหายใจเข้ายาวขณะที่เขาพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ทันใดนั้นก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่บนโต๊ะตีเหล็กเขาหยิบมันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว และมีลายมือที่สวยงามอยู่บนนั้น เซียนหยู ข้ามีงานที่จะต้องทำ และข้าต้องออกไปก่อน ข้าดีใจที่ได้มีส่วนร่วมกับเจ้าในสองสัปดาห์นี้ เจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดมากและมีความสามารถมาก ในการตีเหล็กต่อไป เจ้าเพียงแค่ต้องฝึกฝนต่อไปตามที่ข้าสอน อย่ารีบใช้โลหะหายากในการฝึกฝน แต่ให้ทำตามพื้นฐานที่ข้าให้ไว้ เมื่อไหร่ที่เจ้าสามารถฝึกวิธีการตีถึง สามสิบถึงหกสิบ ครั้ง โดยไม่หยุด และเจ้ายังมีพลังงานเหลืออยู่เพียงพอ เจ้าสามารถลองที่จะตีเหล็กด้วยโลหะหายาก ชิ้นส่วนเหล็กที่ดีที่ข้าตีขึ้นก่อนหน้านี้ จะเหลือให้เจ้า เมื่อเจ้าสร้างชุดเกราะต่อสู้ในอนาคตเจ้าสามารถใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของเกราะหน้าอกคราวหน้า ถ้ามีเวลา ข้าจะมาพบเจ้าอีกครั้ง ลุงเล่อ หลานเซียนหยูเกือบจะพุ่งออกมา แต่ทว่าคราวนี้ไม่มีการตอบสนอง ถังเร่อหายไปแล้วงั้นเหรอ เขาจากไปเร็วมากจริงๆ และเขาไม่ได้เห็นถังเร่อเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทิ้งข้อความไว้ให้ ทันใดนั้นความรู้สึกสูญเสียครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นเอง หลานเซียนหยูนั่งลงบนโต๊ะตีเหล็กและหมดอารมณ์ในการตีเหล็กทันที เมื่อถือกระดาษในมือ หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ ณที่เมืองฟ้านิรันดร์ไปแล้วงั้นเหรอ เขาไปแล้วงั้นเหรอ ใช่ ข้าไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม ดูเหมือนว่าเขาจะมาที่นี่เพื่อเด็กคนนั้นโดยเฉพาะ ข้าไม่รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกับเด็กคนนั้น อาจจะเป็นโชคชะตา เขาเป็นเพียงนักร้องจริงๆงั้นเหรอ สิ่งมีชีวิตดังกล่าวจะเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อสหพันธ์หรือไม่ ถ้าคนที่แข็งแกร่งในระดับของเขาต้องการที่จะทำชั่วจริงๆ ผลที่ตามมาจะทำลายล้างอย่างมาก เราต้องติดตามความหมายของต้นไม้นิรันดร์ให้มันเป็นความลับ เขาเป็นนักร้องมาหลายปีแล้ว และจากการสืบสวนของเราไม่เคยมีปัญหาใดๆ ต้นไม้นิรันดร์ย่อมมีความหมายของมันตามธรรมชาติ บางทีในอนาคตเขาอาจจะมาอีกครั้ง นั่นนะสิ ให้ความสำคัญกับเด็กคนนั้นให้มากขึ้น ตกลง หลี่ชิงหลิง ยืนอยู่บนระเบียงขนาดใหญ่และจ้องมองไปในระยะไกล เป็นอาคารสูงและอาศัยอยู่ชั้นบนสุด สองชั้นบนสุดรวมกันเป็นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร รวมถึงสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่ชั้นบนสุดทั้งหมดเป็นของตัวเอง อาคารนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ชั้น และเป็นหนึ่งในอาคารหรูที่ดีที่สุดในเมืองหมิงโต หลี่ชิงเหลง ซื้อสิ่งนี้ให้กับถังเร่อ และการจดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ภายใต้ชื่อของถังเร่อเช่นกัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รายได้ของถังเร่อเพิ่มขึ้นตามอิทธิพลของเขา แต่เขาไม่เคยจัดการเงินด้วยตัวเองเลย รายได้ทั้งหมดถูกควบคุมโดยหลี่ชิงเหลง ยกเว้นหลี่ชิงเหลงที่ทิ้งบางส่วนไว้ให้เขาส่วนใหญ่ถูกซื้อในสินทรัพย์ต่างๆที่รักษาและเพิ่มมูลค่าของมัน มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าตอนนี้ถังเร่อมีเงินเท่าไหร่ ในสถานที่เช่นเมืองหมิงตู ซึ่งเป็นที่ตั้งของรัฐบาลกลาง มูลค่าของอสังหาริมทรัพย์มีเสถียรภาพมากมาโดยตลอด บ้านหลังนี้เพียงหลังเดียวมีมูลค่ามากกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญของรัฐบาล และมีความชื่นชมอย่างต่อเนื่องทุกปี หลี่ชิงเหลงถามตัวเองว่าเธอคู่ควรกับความไว้วางใจของถังเร่ออย่างแน่นอน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอไม่ได้รับเงินจากถังเร่ออีกต่อไป ยกเว้นค่าธรรมเนียมของตัวเธอเองที่ควรได้รับ เธอช่วยเหลือเขาตามหน้าที่เสมอมา และจัดระเบียบและพบว่าเธอชอบทำสิ่งเหล่านี้มาก และดูรายการทรัพย์สินของถังเร่อบ่อยครั้ง ถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับเธอ บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่าความคิดของเจ้าของบ้าน เพียงแต่ว่าถังเร่อออกไปเป็นเวลาสองสัปดาห์ในครั้งนี้และเธอก็ไม่มีอารมณ์ที่จะนับทรัพย์สินเหล่านั้นด้วยซ้ำ ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนนอกจริงๆงั้นเหรอ หากเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งที่ข้าทำก็จะต้องมอบให้ผู้อื่นด้วยใช่ไหม เมื่อถึงเวลาจะรู้สึกไม่สบายใจ หากส่งต่อให้ผู้อื่นหรือไม่ ไม่ มันจะไม่อึดอัดข้าจะมีแต่ความทุกข์อะไร หัวใจของข้ารู้สึกเจ็บมาก เมื่อหลี่ชิงเหลิงคิดถึงเรื่องนี้ เธอก็ล้มลงบนโซฟาแล้วกลิ้งไปรอบๆและพึมพำกับตัวเองว่าถังเล่อ เจ้าตัววายร้าย เจ้าตัวโกง เจ้าบ้าถังเล่อ เจ้าไม่ชอบข้าใช่ไหม น้ำเสียงที่ทำอะไรไม่ถูกของถังเล่อดังขึ้น จู่ๆหลี่ชิงเหลิงก็กระโดดขึ้นมาราวกับว่าเธอถูกไฟฟ้าช็อต เธอไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ถังเล่อนั่งอยู่บนโซฟาข้างๆเธอ มองดูเธออย่างช่วยไม่ได้ เจ้ามองอะไร เจ้ามีเหตุผลไหมบอกความจริงมา สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าอยู่ที่ไหน เจ้ายังมีความเป็นมนุษย์บ้างไหม ข้าทำงานหนักทุกวันเพราะเจ้า แต่เจ้าเคยสนใจบ้างไหม เจ้าเอาแต่หนีไป ข้าอยากจะลาออก ถ้าข้าลาออก เจ้าก็จ้างคนอื่นมาแทนก็ได้ เมื่อพูดเช่นนี้ หลี่ชิงเหลิงผู้โกรธแค้นก็ลุกขึ้นยืน หันหลังกลับและเดินออกไป ถังเร่อมองเธอด้วยใบหน้าขมวดคิ้ว เขาจะไม่เห็นได้อย่างไรว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงผู้หญิงที่เข้มงวดและมีจิตใจอ่อนโยน ถังเร่อรู้จักตัวตนของเธอดีมาก หลี่ชิงเหลิงกำลังจะไปถึงประตู และเธอก็อดไม่ได้ที่จะเดินช้าลง ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ตามเธอมาจริงๆงั้นเหรอ ในที่สุดเธอก็อยู่ตรงหน้าประตู จะไปดีไหม มันจะจบลงอย่างไร ถ้าเราจากไป เธอทนไม่ไหวแล้ว จู่ๆเธอก็หันมา และวางมือบนสะโพก ถังเร่อ เจ้าไปเจอคนดีๆข้างนอกใช่ไหม เจ้าแค่อยากจะขับไล่ข้าออกไปใช่ไหม ดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อนึกถึงความวิตกกังวลในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา หลี่ชิงหลิงก็รู้สึกเศร้า และน้ำตาของเธอก็ไหลอาบหน้า เจ้ากำลังพูดถึงอะไร คนคนนั้นอยู่ที่ไหน ถังเร่อลุกขึ้นยืนมาหาเธอ แล้วยื่นกระดาษทิชชู่ให้กับเธอ หลี่ชิงหลิงพูดด้วยความโกรธว่า เจ้ายังบอกว่าไม่มีใครงั้นเหรอ ทำไมเจ้าไม่ห้ามข้า ไม่ให้ออกไป ถ้าเจ้าไม่มีใครจริงๆ ถ้าไม่มีใคร ใครจะเป็นคนจัดงานของเจ้า เจ้าจะต้องมีคนอื่นใช่ไหม ถังเร่อยกมือขึ้น แตะหน้าผากของเธอและพูดว่า เจ้าก็ไม่มีใครเหมือนกัน ทำไมเจ้าถึงโกรธขนาดนี้ ไปให้พ้น หลี่ชิงเหลิงตบมือของเขาออกไป ถ้าเจ้าไม่ทำ ข้าก็จะไม่ทำเช่นกัน ถังเร่อพูดอย่างช่วยไม่ได้ สิ่งนี้เกี่ยวอะไรกับการที่ข้าไปพบใครสักคน ข้าจะมองหาใครทำไม และข้าก็ไม่อยากจะติดต่อกับใครในโลกภายนอก ข้าออกไปโลกภายนอก คนเดียวลำพังเสมอไปงั้นเหรอ หลี่ชิงหลิงพังงะ ถ้าเจ้าไม่ทำ เจ้ารู้ไหมว่า ถ้าเจ้าไม่ทำ เจ้าจะขาดทุนเท่าไหร่ เจ้าเซ็นสัญญาไปแล้ว ก็ชดเชยไป เงินของเราคงจะเพียงพอที่จะชดเชย เป็นเพราะเจ้าไม่ทำ ข้าก็จะไม่ทำอีกต่อไป จากนั้นก็ให้เงินชดเชยพวกเขา ถังเร่อพูดอย่างเป็นธรรมชาติ เจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ มันยากมากที่จะออมเงินได้มากขนาดนี้ ข้าทนไม่ไหวที่จะเห็นมันละลายหายไป ต้องทำให้ได้ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ยอมแพ้ เอาละ ข้าจะจัดการให้ เพื่อรักษาเสถียรภาพของบริษัท โฆษณาก่อนหน้านี้ และปล่อยให้พวกเขาไม่กล้าลงโทษเรา แต่ทว่าเจ้าไม่ได้ไปพบใครจริงๆนะ แล้วเจ้าไปทำอะไรมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ถังเร่อพูดขึ้นว่า เจ้ายังจำได้ไหมว่าข้าได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่เราแสดงที่ดาวเทียนหลัว ตอนนั้นเขายังอยู่บนเวทีกับข้าที่ร้องเพลงด้วยกัน แล้วเกิดอะไรขึ้น หลี่ชิงหลิงถามด้วยความสับสน ข้าไปพบเขา เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไดเคอร์ ข้าสอนเขาเรื่องการตีเหล็กมาหลายวัน มันก็เลยล่าช้า เราต้องช่วยเขาวางรากฐานเสมอ เวลาสั้นเหลือเกิน อะไรนะ หลี่ชิงหลิงมองเขาอย่างว่างเปล่า เจ้าไปสอนคนอื่นถึงวิธีการตีเหล็กงั้นเหรอ เจ้ารู้วิธีการตีเหล็กด้วยงั้นเหรอ ถังเร่อกล่าวว่า ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ข้าเพิ่งเห็นเขาถือค้อนตีเหล็ก และดูเหมือนคุ้นเคยกับข้า ข้าก็เลยลองดู จากนั้นข้าก็ดูเหมือนจะรู้วิธีทำจริงๆ ดังนั้น ข้าจึงสอนเขา ข้าก็คุ้นเคยและนึกถึงมันเองด้วย ดูเหมือนจริงใช่ มันควรจะอยู่ในระดับดี ในการแสดงออกของหลี่ชิงหลิงเริ่มแปลก และเธอก็ยืนยันอีกครั้ง เจ้าหายไปเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้ว ดังนั้นเจ้าจึงไปที่โรงเรียนซือไดเคอร์ เพื่อสอนเขาตีเหล็กงั้นเหรอ เจ้าไม่ได้ถูกคนอื่นทุบตีใช่ไหม ถังเร่อส่ายหัว ไม่ โรงเรียนซือไดเคอร์คุยง่ายดังนั้น เขาให้ข้าอยู่ที่นั่นไปก่อน เขากลัวว่าหลี่ชิงหลิงจะเป็นกังวลดังนั้น เขาจึงไม่ได้บอกว่าเขาและหวังเทียนหยูทำอะไรกัน จู่ๆสีหน้าของหลี่ชิงหลิงก็เปลี่ยนไป เหนือสิ่งอื่นใด เธอมั่นใจในสิ่งหนึ่ง นับตั้งแต่เธอได้พบกับถังเร่อเป็นเวลาหลายปีที่ถังเร่อไม่เคยโกหก เธอพูดเสมอว่า หนึ่งคือหนึ่ง เขาจะไม่พูดสิ่งใดในสิ่งที่ไม่อยากพูด แต่สิ่งที่พูดต้องไม่เป็นเรื่องโกหก แล้วสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ช่วงนี้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนอุ้งเท้าแมวข่วนหัวใจ แต่เขาสอนคนอื่นให้ตีเหล็กงั้นเหรอ เมื่อดูการแสดงออกที่ไม่แน่นอนของหลี่ชิงหลิงถังเร่อ ก็รู้สึกอยู่เสมอว่ามีบางอย่างผิดปกติ เจ้าเป็นอะไรไหม ความโกรธบนใบหน้าของหลี่ชิงหลิงค่อยๆหายไป และมุมปากของเธอก็เงยขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้ม ข้าสบายดี เจ้าหิวอะไรไหม ข้าจะหาอะไรให้เจ้ากิน ปรากฏว่าเจ้าไปที่นั่นแค่สอนตีเหล็กงั้นเหรอ เอาละ ข้าจะจัดการงานให้เจ้าเอง เจ้ายังมีงานอดิเรกนี้อยู่ พูดจบเธอก็หันหลังและเดินออกไป ทุกอย่างไม่เป็นอะไรใช่ไหม ยังคงมีน้ำตาบนใบหน้าของเธอ ไหนบอกว่าผู้หญิงพวกนี้เป็นตีนไก่ใส่พริกดองไงล่ะ ถังเร่อก็สับสนเล็กน้อยเช่นกัน ในขณะนี้หลี่ชิงเหลงที่ผลักประตูออกไปแล้ว ก็มองย้อนกลับไปแล้วพูดว่า หากเจ้ายังต้องการที่จะตีเหล็ก หรือสอนเด็กคนนั้นในครั้งต่อไป ก็เพียงแค่บอกข้า แล้วข้าจะช่วยเจ้าวางแผนชั่วโมงทำงานของเจ้า ตราบใดที่เพราะเจ้าไม่อยู่แล้วก็แค่จัดการงาน นอกจากนี้ ข้าจะไปกับเจ้าได้ด้วยใช่ไหม ท้ายที่สุดตัวตนของเจ้าอ่อนไหว เราก็ไปได้อย่างตรงไปตรงมาเช่นจัดคอนเสิร์ตที่เมืองซือไหลเคอร์ดีไหม ที่นั่น พวกเขาล้วนแต่เป็นวิทยาจารย์ เป็นผลดีต่อชื่อเสียงของเจ้าด้วย ดี ดีมาก ถังเร่อเห็นด้วย และทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่านี่ดูเหมือนจะเป็นความคิดที่ดี เขายังสามารถเชิญผู้คนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์มาฟังการร้องเพลงของเขาได้ ในกรณีนั้นจะดีกว่าสำหรับเซียนหยูหรือไม่ และข้าสามารถเห็นเขาได้อีกครั้ง ณที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ สภาพการตีเหล็กช่วงบ่ายไม่ค่อยดีนักจริงๆ เมื่อเทียบกับตอนที่ถังเร่ออยู่ที่นี่ ประสิทธิภาพอาจกล่าวได้ว่าต่ำหลานเซียนหยูใช้เวลาส่วนใหญ่ในการปรับความคิดของเขา และในที่สุดก็ฝึกฝนอีกครั้ง ลุงเล่อไม่ละทิ้งเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเขาเช่นกัน หลังจากกลับมาที่ห้องทำสมาธิ รู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งเขาก็รู้สึกดีขึ้น พลังชีวิตที่ดูดซับในทะเลสาบเทพสมุทรครั้งล่าสุดเกือบถูกย่อยแล้ว ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมายิ่งไปกว่านั้น เขาสามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่า ดูเหมือนว่าเขาจะเจอกับปัญหาคอขวด และระยะห่างจากการทะลุทะลวง เป็นเพียงเส้นบางๆ ในที่สุดระดับ สามสิบ ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม นับตั้งแต่มาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ การฝึกฝนของเขาถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเขาก็เกือบจะบรรลุเป้าหมายแล้ว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ อารมณ์ของหลานเซียนหยูก็ดีขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อทะลุระดับ สามสิบ มันก็จะเป็นโลกอีกใบหนึ่งอีกครั้ง ตอนนี้เขาไม่มีภัยคุกคามจากพลังแห่งสายเลือดอีกต่อไปแล้ว ก็ไม่มีอันตรายที่จะทะลุผ่านได้ แค่อยากจะทะลุทะลวง ทำไมยังรู้สึกลำบากนิดหน่อย ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งกีดขวางอยู่ที่ระดับ สามสิบ ซึ่งแข็งแกร่งมาก รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเขา จะลองอีกครั้งในวันนี้ ตั้งสมาธิ หมุนเวียนพลังวิญญาณและควบคุมมันในร่างกาย ตามวิชากำลังภายในเฉียนเทียน พลังวิญญาณอ่อนโยน ไหลเวียนตามปกติตามเส้นลมปราณ ในเวลาเดียวกันหลานเซียนโหยระดมพลังของสายเลือดของเขา เพื่อกระตุ้นพลังชีวิตของเขาและค่อยๆ เปลี่ยนมันเป็นพลังวิญญาณ ทำให้พลังวิญญาณของเขาอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เขารู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ผ่านการฝึกฝนการตีเหล็กแน่นอนว่านี่ไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนด้วยค้อนเท่านั้น แต่มาจากการบำรุงสายเลือดสู่ร่างกาย ผิวของเขากระจ่างใสขึ้นกว่าเดิม เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งร่างกายเติบโตอย่างรวดเร็ว ภายใต้การบำรุงของเลือด นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ถังเล่อกล่าวว่าเขามีความก้าวหน้าอย่างมาก นอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าประโยชน์ของการตีขึ้นรูปชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ สมรรถภาพทางกายของเขานั้นดีขึ้น และความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่การควบคุมอำนาจก็ต้องกลับมาคุ้นเคยอีกครั้ง และการฝึกฝนควบคุมความแข็งแกร่งในการตีเหล็กนั้น เป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลาเพียงสองสัปดาห์ เขาได้ปรับตัวเข้ากับพลังที่เขาสร้างขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็ใช้พลังดั้งเดิมได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าความก้าวหน้าประเภทนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับการตื่นขึ้นครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้ แต่ก็มีความครอบคลุมมากหลานเซียนยูเอง ก็รู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งโดยรวมในปัจจุบันของเขาได้รับการพัฒนาด้วยความเร็วที่มั่นคงเป็นพิเศษ หากเขายังคงไม่สามารถทะลุถึงระดับ สามสิบ ได้ เขาควรจะไปที่ทะเลสาบเทพสมุทรเพื่อฝึกฝนอีกครั้ง แม้ว่ามันจะมีราคาแพงมาก ตราบใดที่เขาทำมันอีกครั้ง เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถทะลุไปถึงระดับ สามสิบ หรือสูงกว่าได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้ เขารวบรวมรายได้จากงานที่เผยแพร่ในศูนย์แลกเปลี่ยน บวกกับรายได้ก่อนหน้านี้ และเหรียญของสหพันธรัฐที่นำโดยการขายเหรียญทองที่เก็บไว้ของเฉียนเล่ย เงินออมของคนกลุ่มเล็กๆมีค่อนข้างมาก เจ้าอ้วนสีทองไม่ตื่นเลย ตั้งแต่เขาเผลอหลับไปหลังจากดื่มมากเกินไปในครั้งที่แล้ว และเฉียนเล่ยก็ไม่สามารถเรียกเขาขึ้นมาได้ แต่อย่างน้อย มันก็ไม่ได้กลืนกินพลังชีวิตของเขาอีกต่อไป ดังนั้น มันจึงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ติดตามหญิงรั่วหง เพื่อฝึกฝนความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาทุกวัน ซึ่งทำให้เฉียนเล่ยสับสนอยู่เสมอ แต่หลานเซียนโหยสามารถสัมผัสได้ถึงความเร็วที่แข็งแกร่งทางจิตของเขาดีขึ้น อย่างชัดเจนตอนนี้ ความแข็งแกร่งทางจิตของเฉียนเล่ยดูเหมือนจะสูงกว่าของเขาเอง การฝึกฝนของหลิวเฟิงนั้นยากมากเช่นกัน เขาสามารถพบเห็นได้ในเฉพาะในช่วงเช้าของทุกวันและเขาก็หายตัวไปในช่วงบ่าย เขาไม่ได้ผ่อนคลายเลย เนื่องจากการตื่นขึ้นครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา แต่คิดว่านี่เป็นโอกาสที่สวรรค์ส่งมาให้เขา และเขาจะต้องคว้ามันไว้ให้ดี ความกังวลเดิมของเสี่ยวฉีหายไปตามธรรมชาติ และเขาก็ทุ่มเทให้กับการฝึกฝนของเขาเช่นกัน แม้ว่าในชั้นเรียนจะมีคนมากกว่า สามสิบ คนแต่จริงๆแล้ว นักเรียนเหล่านี้ไม่ค่อยสื่อสารกัน และทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น ในฐานะนักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์ พวกเขามีเรื่องให้เรียนรู้มากเกินไป หลานเซียนอยู่ได้ยินมาว่า นักเรียนบางคนในชั้นเรียนกำลังพยายามสร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำแล้ว แม้ว่าอัตราความสำเร็จในการผลิตจะไม่สูงนัก แต่การพยายามทำให้คือการสั่งสมประสบการณ์ พลังวิญญาณในร่างกายค่อยๆเต็มและพองตัว แต่เมื่อมาถึงประตู พลังวิญญาณที่มากมายก็ถูกปิดกั้นไว้เสมอและไม่สามารถทะลุทะลวงได้ในคราวเดียว เส้นลมปราณของหลานเซียนโหยถึงระดับที่ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วอย่างชัดเจน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างดูเหมือนว่า เขาจะยังหายใจไม่ออกเมื่อต้องการทะลุผ่านม่านกั้น แต่เขารู้สึกว่าพลังวิญญาณในร่างกายของเขาไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกต่อไป พลังชีวิตบางส่วนไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณได้ในขณะนี้ เนื่องจากมีพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอ พลังวิญญาณส่วนเกินจะกลายเป็นพลังชีวิตด้วยตัวมันเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ